สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกนะครับ ช่องคนดวงเฮงทุกท่านกันเลยเนาะนะครับ กว่าจะมาได้ก็เล่นเอาหน่อยสุดท้ายกันเลยนะครับ เลขออกแบบนี้ผู้ใดสิไปถึกนะครับเนาะโอ้นะครับก็ยังดีที่มาในนอยสุดท้ายเนาะเน้นๆวิ่งตัวเดียว4นะครับ ก็มาใครสายรูดเนาะนะครับ ตัวเจาะเน้นๆ3คู่นะครับ4 7 7 4นะครับ ก็มาดูผลกันเลยเนาะสำหรับฮานอยพิเศษนะครับ ก็ออก3 2 3 แล้วก็99เนาะนะครับเนาะเมื่อวานออก66วันนี้มาออก99นะครับ ส่วนธรรมดาออก202เนาะแล้วก็ในที่ใน73นี่ก็เสียดายนะครับเนาะเฉียดไปเฉียดมาให้83มา73ให้92มา02นะครับ ก็ตามนั้นนะครับเนาะส่วน VIP ออก677นะครับ แล้วก็ล่างก็ยังเป็น7อีกนะครับ เป็น74ยังดีที่มี4ติดมานะครับ ก็ยินดีด้วยเนาะนะครับ ก็นะครับมาที่ช่องใหม่ช่องนี้ต่อไปนี้ก็จะลงในที่ช่องทางนี้สลับในแนวทางฮานอยเนาะนะครับ ก็ยังไงอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้เหมือนเดิมนั่นแหละนะครับเนาะใครที่กดติดตามกดกระดิ่งอยู่แล้วในคลิปนี้นะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเนาะก็ฮานอยเนาะสำหรับในฮานอยวันศุกร์ ก็ฮานอยวันศุกร์นี่ฮานอยพิเศษนะครับนอยแรกนะครับ ให้ไปในที่ในเด่น0เนาะแล้วก็เด่น1นะครับ ก็เข้ามาหลายวันแล้วเนาะนะครับ ก็หลุดบ้างเข้าบ้างนะครับ จับคู่นะครับใน4คู่แรกเป็นเด่น0เนาะ ก็จะเป็นในที่ใน07 08 09เนาะ แล้วก็02นะครับ4คู่แรกในเด่น0ใครชอบก็นำไปจับกันเด้อ ส่วนในเด่น1วันนี้ก็ให้ไปในที่ใน17เนาะ18 19เด้อแล้วก็จะเป็นในที่ในนะครับ16ตัวละนะครับ ก็ลองติดตัวเด่นไว้ดู1001เนาะนะครับเม็ดเดียวเผื่อจะเหมือนในหวยลาวพัฒนาเนาะไม่ได้จับตัวเด่นให้นะครับ4 5ก็สำหรับใน8คู่ประมาณนี้นะครับสำหรับในตัวกันเนาะใครทุนน้อยก็ไม่ต้องไปติดไว้ตัวกันใครทุนเยอะก็ติดไว้ ไม่แน่เผื่อจะมาเลขนี้เนาะ6 6 9 9ก็มาแล้ววันนี้อาจจะเป็น0 0หรือไม่ก็1 1ก็เป็นได้นะครับยังไงก็ขอให้โชคดีเฮงปังสำหรับใน2ตัวพิเศษเนาะ3ตัววันนี้นะครับก็ให้ไปในที่ใน8 1 7 8 1 8แล้วก็จะเป็นในที่ใน8 1 9 ก็ประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับในแนวทางแรกก็คือฮานอยพิเศษนะครับสำหรับในชุดโค้งสุดท้ายบนล่างลงให้ไปแล้วเด้อนะครับสำหรับในหวยไทยดูได้ในที่ช่องหวยเด็ดจัดไปนะครับ ต่อไปเป็นฮานอยปกติเนาะ ก็ให้7กับ3นะครับ หวยไทยนี่ถ้าไปตรงไปชนกันกับเลขดังเลขอั้นนี่ยังไงก็ต้องติดไว้นะครับเนาะถึงมันจะได้น้อยยังไงก็นะครับผมคิดว่าถ้าได้น้อยนี่ขอแค่ให้มันได้เนาะก็โอเคแล้วนะครับสำหรับผมเนาะนะครับเพราะไม่รู้ว่าท่านอื่นจะมองยังไงแต่ผมว่าถึงมันจะไปชนกันกับเลขดังนี่ยังไงก็ต้องจับยังไงก็ต้องไปซื้อเด้อนะครับให้มันอัน เพราะว่าเรา อันนี้ไม่ได้เนาะนะครับยังไงก็ต้องจำใจซื้อนะครับ หวยไทยนะครับเนาะ7นะครับเป็น7 6 7 4 7 5นะครับแล้วก็ใน78นี่หวยฮานอยนี่แหละหวยลาวนี่แหละเนาะนะครับจังตัวอันนะครับ ส่วนในเด่น3เด่น3นี่ก็จะมีในที่ใน36 36 34 35แล้วก็38นะครับ ก็จะเป็นในแนวทางนี้แหละครับเนาะสำหรับในนะครับฮานอยปกติในเด่น3นะครับ ก็ยังไงก็ขอให้โชคดีนะครับเฮงๆปังๆเนาะนะครับผมให้7ไปเรียง โอเคนะครับต่อไปก็เป็นตัวกันเนาะใครทุน เยอะก็ติดไว้ใครทุนน้อยก็ไม่ต้องติดนะครับตัวกันก็คือ72นะครับแล้วก็ในที่ใน32มา73ตัวเก่าซะละนะครับเนาะ <laughs> เลขนี่อย่างออกแต่ตัวเก่าสำหรับในตัวกันนะครับ2ตัวเด้อ ต่อไปก็จะเป็นในที่ใน3ตัว3ตัวจะมี8 7 6 8 3 5เลขรถนะครับแล้วก็จะเป็นในที่8 7 8นะครับ ก็นี่แหละครับเนาะสำหรับในแนวทางของนะครับฮานอยปกติ3ตัวก็ลองติด3ตัวไว้น้อยๆเนาะพอได้ลุ้นนะครับสำหรับในเลข3ตัว ต่อไปก็จะเป็นใน นะครับ VIP เนาะ VIP วันนี้นะครับก็ ตัวเด่นวิ่งตัวเดียวนี่เข้ามา2วันติดแล้วเนาะนะครับวันนี้ ก็ให้ไป2ตัวเหมือนเดิมนะครับเนาะถ้าวันไหนเน้นๆมั่นใจนี่ก็จะให้ไปตัวเดียวนะครับวันนี้2ตัวเด่นนะครับก็จะเป็นในที่ใน30 31 32แล้วก็ 36 นะครับ ในเด่น 3 เนาะส่วนในเด่น 2 เด่น 2 นี่ให้ไปที่ใน 20 21 25 แล้วก็ 26 เนาะนะครับก็จบไปใน 8 คู่ ใครทุนน้อยก็นั่นเลยครับ 8 คู่เนาะถ้าใครทุนเยอะติดตัวกันไว้นำเด้อนะครับก็เป็น 37 แล้วก็ 27 เนาะเลขวนออกแต่ตัวเดิมนี่แหละนะครับเนาะนะครับก็ยังไงก็ขอให้เฮงปังๆกันเนาะสำหรับในแนวทางของวันนี้นะครับ ต่อไปเป็นชุดนะครับชุด 3 ตัวเด้อ3 ตัววันนี้ให้ไปในที่ 130 125 แล้วก็ 136 นะครับก็นั่นแหละนะครับเนาะเมื่อวานนี้ก็เน้นๆใน 3 คู่ 3 คู่ยังไง VIP ก็คือที่ผมจับ 3 ตัวนั่นแหละก็ไปตัดนี่แหละนะครับ 30 25 36 นี่แหละนะครับใครทุนน้อยก็อาจจะจับไปแค่นี้ก็ได้เนาะเพราะว่ามันก็บางทีก็ต้องไปกลับอีกนะครับหมดล่างอีกนะครับเนาะฮะยังไงก็ขอให้โชคดีเฮงๆปังๆกันทุกคนทุกท่านสำหรับในฮานอยวันที่ 29 แล้วนะครับไกลแล้วหวยไทยสิออกนะครับเนาะโมเมนต์ตอนเด็ดผึด29 นะครับเมษายนนี้วันศุกร์ยังไงก็ขอให้ทุกท่านนะครับมีความสุขโชคดีกันถูกหวยเฮงๆปังๆกันนะครับก็จะมีหวยลาวพัฒนาด้วยเนาะสำหรับในวันนี้ก็ขอให้โชคดีกันทั้งฮานอยนะครับแล้วก็ลาวพัฒนาเสียดายเนาะลาวพัฒนานะครับเนาะตัวเด่นเข้าอีกแล้วนะครับแต่ตัวเจาะเนี่ยไม่ได้เจาะให้ 4 5 แต่ให้ไปเด่น 4 เด่น 5 แหละก็หลายๆท่านก็คนที่เขาจับนะครับชอบจับตัวเด่นใส่ด้วยเนาะบางท่านนี่เวลาผมไม่จับนี่บางท่านก็นำไปจับกันเองเนาะนำตัวเด่นไปจับบางทีผมก็ลืมไปนะครับเนาะอ่ะนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าหากในคลิปนี้มีสิ่งไหนผิดพลาดประการใดเนาะหรือว่าจะอะไรเอ่ยไปไม่เหมาะไม่ควรนะครับก็ต้องกราบนะครับขอโทษขออภัยด้วยขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับมีความสุขเฮงรวยปังๆกันนะครับคิดสิ่งใดก็ขอให้สมพรปรารถนาทุกๆประการแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าและคลิปนี้สวัสดีครับ